ครับสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวกันช่างโลครับวันนี้นำเสนอตรวจเช็คซ่อมแอร์ Carrier นะครับเป็นแอร์คอนโดนะครับ รุ่นก็จะเป็นรุ่นนี้S อะไร SM SJM-240-35 เนาะ ใช่ไหมไอ้ยนั่นมอเตอร์รุ่นถูกแล้วถูกแล้ว โอ้มันจะมีเบอร์มอเตอร์มีอะไรพร้อมนะครับตรงนี้ นะ
เยอะจังวะ
ไอ้นี่ก็มีอ้าวไอ้นี่มีอีก แยกส่วน42เนี่ยนะ ตกลงรหัสไหนกันแน่โอเคดูตรงฝาชัวร์ที่สุด ฝาจะเป็นรุ่นนี้ มันมีบอกหลายอย่างนะบอกละเอียดเลยนะครับ ตกลงเป็นรุ่น42 TVG S01 นะเอ้ย S0 0หรือ O นะ16โอ้โหโคตรยาวเลย ขีด 1703มีปัญหาเปิดแล้วเช็คโค้ดขึ้น
พอแล้ว
เลยนะครับ
04 07
04กับ07นะฮะลูกค้าเขาเช็คแล้วนะครับ โอเคจะมาเปิดดูแล้วกัน
04กับ07นะครับ
04 07โอเค พัดลมหมุนนะครับ
พัดลมทำงาน
พัดลมทำงาน04 07โค้ดก็เกี่ยวกับระบบน้ำยาเนาะ
นกเข้าไปอยู่
นี่แกะฝาแล้วนะครับจะ เลอะหน่อยนะครับ นี่แน่จับกระแสดีกว่า
ทำไมไม่ตกใจเลยว่าเจอนก
โอ้ย
ปกติใช่ไหม
กลัวรังนกไม่กลัวกลัวถ้าเจองูนี่กระโดด <laughs> ถ้าเจองูก็โดด <laughs> ตอนนี้ก็จับกระแสนะกระแสอยู่ที่ 0.118 นะครับ คอยร้อนยังไม่ทำงานนะครับ
ลมไม่
Carrier
X power
XPOWER นี่นะ XPOWER คืออินเวอร์เตอร์ใช่ไหมช่างโน เดี๋ยววัดแรงไฟดูกันนะ
อ้าวมันไม่เขียนอินเวอร์เตอร์
นี่เป็นจุดของเขาแล้วแต่แต่ละค่าย เดี๋ยววัดไฟ AC แล้วกัน
รุ่นใหม่มันเขียนแล้วเช็คอินเวอร์เตอร์
มิเตอร์ไม่รู้อ่ะตอนนี้เช็คนี่ก่อน ไฟ AC เข้า L กับ N นะครับ223 โวลต์นะครับ แล้วก็12 12ก็223นะครับ ขา3เป็นคำสั่งเนาะ
ผมสั่งว่ายังเนี่ย
ก็วัดนี่ไง3นี่ไง
ไม่ เอาไว้
AC เอาทำงานเนี่ย
มาแต่ว่าพัดลมไม่หมุนนะ
ดังตึกเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงดังตึกนะ
ตัดแล้ว
ดังตึกแล้วก็ตัดไปหรือเปล่า นี่ไง อ้าวขึ้นแล้วตัดแล้ว
มันเจอ
กี่กระแสแอมขึ้นนะเห็นป่ะ
มันจะทำงานแต่มันไม่ทำ
ตามตึกแล้วก็ตัดไปนะครับ แต่ตรงคำสั่งพันขา3ไม่มีนะ ให้มาตั้ง AC วัดกับขา2อยู่ เดี๋ยวลองวัดกับ N ดูนะครับ
นี่พันวะเนี่ย
นี่ตั้ง AC ไง ขา3จะขึ้นเท่านี้นะ11 4 21 40 19เนาะ เดี๋ยวลองตั้ง วัดเทียบกับ L ดูครับ ที่วัดกับ N นะครับวัดกับ L วัดกับ L เทียบกับ N ดีกว่านะครับ เทียบกับขา2เอาขา2ไม่ขึ้นแล้ววะ อ๋อขึ้นเหมือนกัน ขา2กับ3ก็ได้นะAC ขึ้นเท่านี้นะครับ4 4 2ก็คือสื่อสารได้เนาะ
อืม
โอเค แต่เมื่อกี้ดังกระแสแอมขึ้นอยู่นะประมาณ 22 23 แอมนะครับ หรือว่ามันรันไม่ออก ตรงนี้เดี๋ยวต้องวัดดูน้ำยาก่อน
อ่ะ
อ่ะตรงนี้ให้แม่มาเทสดูน้ำยานะครับใส่ข้อต่อนี้ลองดูว่ามีน้ำยาไหมนะครับ มีนะ
คือไม่มีแล้วเว้ยเฮ้ย
ดูก่อนดูว่าน้ำยามีเยอะไหมนะครับ นี่ข้อต่อ R32 หรือ R410 นะครับ เป็นเขต R22 วัตต์นะครับ
เต็มแม็ก
โอเคน้ำยามีนะครับ
สวิตช์วาล์วก็มีไม่ใช้
ตอนนี้ให้ช่างหนูรื้อนะครับ
เรื่องรื้อ ขอให้บอก
หนูว่าเรื่องรื้อขอให้บอกครับ ใครสนใจอยากให้รื้อโทรติดต่อได้
แต่รื้อไม่ได้เดี๋ยวติด
จะมีปัญหานะซ่อมแอร์คอนโดนี่จะมีปัญหาเรื่อง คับแคบนิดนึงนะ
โอ้ย
แล้วส่วนมากจะตั้งบันไดไม่ค่อยได้ต้องระวัง ออกไหม ขอเลยแป๊บนึงครับ หลังจากเช็คน้ำยาไม่ขาดแล้วนะครับก็เลยต้องเดี๋ยวขอรื้อวัดไฟในบอร์ดนะครับเมนบอร์ดดู
งัด
อ่ะโอเคครับแอร์นี้ลูกค้าบอกใช้มา1 ปีนะครับแต่ปัญหาเนี่ยดูจากสติกเกอร์ครับ นี่นะ ดูจากสติกเกอร์เนี่ยเบอร์5เนี่ยมันร้อนจัดนะครับ ตรงเนี้ยไม่ได้ใส่กิวนะครับ ในพื้นที่ตัวนี้ประมาณ1 เมตรนะ ประมาณ1 เมตรก็เลยทำให้ความร้อนเนี่ย ชิ่งกับผนังแล้วย้อนกลับเนาะไม่ออกไปด้านนอกเลยทำให้แอร์พังได้นะครับ แคเรียนี่นะ ปัญหาคือตอนเนี้ย เกียร์ปล่อยมุมเนี้ยหันไม่ได้อยู่ มุมด้านนอกนี่นะ บอร์ดอยู่ด้านบนนะครับ ต้องดูวัดเซ็นเซอร์วัดอะไรดู ปัญหาเนี่ยอ๋องานได้อยู่โอเค
ได้แล้วได้แล้วตรงนี้ได้แล้ว ระวังหล่นข้างล่างนะ
ไม่เหลือ
แน่นะ
เสียวว่ะ มีรถอยู่ด้วย เฮ้ยไม่หล่นไม่หล่นมีจะไปอยู่
04นะครับ 07
ขวาแบบเอียงมานะครับแล้วก็ อันนี้จะเช็คตัวเทอร์มิเตอร์ จะมี discharge 2ตัวเลยนะเนี่ย อ๋อจะมีเช็ค low ด้วยนะครับเนี่ย low 1นะครับแล้วก็ discharge 1นะฮะ high อุ้ยอันนี้พลาสติกปิดเลย เดี๋ยวนะนี่นะ
ร้อนขนาดนั้นเลย
low มีวัดทั้งความเย็นแล้วก็ความร้อนแล้วก็เย็นนะครับ สาย ตรงไหนบ้างนะเดี๋ยว วันนี้ก็ยังดีเลยไม่มีอะไรเลย แต่ตรงนี้ สายโดนรัดอยู่ คนคลิปตัด
เดี๋ยวครีมให้
นะ อันนี้ก็แกะสายนะครับเดี๋ยวช่างแมวจะมา เช็ค นี่นะ นี้ วัดอะไรเอ่ย วัดความร้อนก่อนแล้วกันเนาะ สงสัย ความร้อนนะครับไม่รู้ค่าเหมือนกันนะฮะช่างแมวตั้ง มิเตอร์ดิจิตอล 200K นะครับ 200K ก่อน ได้กี่ K เอ่ย ตัวนี้ได้ 33.1 เนาะ โอเค ต่อไป
โอ้ยยังไม่ทันมองเลย
เอ้า เสร็จยัง
พอแล้วเหรอ
อ้าววัดไปแล้วนะ
เอาไว้ไม่ต้องวัด ผมรู้ถ่ายติดหรือเปล่า
อ๋อไม่เป็นไร
มันยื่นอยู่
อ๋อเดี๋ยวค่อยใหม่ก็ได้อ่ะ อ๋ออันนี้33นะครับ
เมื่อกี้พูดไปแล้วไง
ไม่เห็นภาพก็ฟังเสียงเอาแล้วกัน เดี๋ยว ไม่รู้ซ็อกเก็ตเขาบังคับหรือเปล่านะ
อยู่สูงครับ คือตัว อ๋ออะไรเสียข้อ
อ่ะโอเค เสียเข้าไปแล้วครับเดี๋ยวมันต้องถอดทีเส้นนะเดี๋ยวมันกวนสลับกัน ต่อไปวัดโลนะ เส้นนี้นะครับวัดโล วัดท่อโลนะวัดน้ำยา น่าจะกันเป็นน้ำแข็งหรือเปล่านะ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยว ขึ้นแล้วก็หายวะ วัดโลเดี๋
เฮ้ยมันหายไปไหนอ่ะ
ยวมันขึ้นขึ้นลงลงท่านแป๊บนึง วัดโล 6.6K นะครับ
06
6.6 6.6 นะ
6.6
ต่อไปจะมีวัดอุณหภูมิ ภายนอกใช่ ตัวหนึ่งนะซ็อกเก็ตนี้ ไฟจับอุณหภูมิภายนอกหรือว่ากลางแผงไม่แน่ใจนะตอนนี้ ดูก่อน โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกัน 6.6 6.6K นะครับ
เท่ากัน 6.6K
จะมีเยอะก็ตัวนี้เนาะ ตัว จับความร้อนนะเมื่อกี้
ความร้อน
30
เยอะความร้อนเยอะอยู่แล้ว
เยอะแล้วแต่รุ่นนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ช่างหนูเปิดแอร์ดูทีนะครับ ดูว่ามีกระพงกระพริบอะไรไหมนะครับฟิวก็ไม่ขาดนะ
อยู่ไปไงเนี่ย
ฮะ ใช้นี่ไงไม้มีไม้แขวนเสื้ออะไรนะ เดี๋ยวรอช่างหนูเปิดแป๊บหนึ่ง กี้มองดูฟิวก็ไม่ขาดนะครับฟิวตัวใหญ่ ฟิวตัวเล็กไหนไม่รู้ โอเคเปิดเสียงรีเลย์ทำงาน เปิดเลย เสียง expand เปิด โอเคกระแสขึ้น 0.13 ลมไม่หมุน ไม่มีไฟโชว์ อ๋อดีด้านบนมันมองไม่เห็นนะจะมีฟิวมีอะไรต่างๆอยู่ เท่าที่ช่างแมวดูน่าจะมีปัญหาเรื่อง ความร้อนนะครับระบายความร้อนไม่ดีทำให้บอร์ด เสียหายได้นะครับ ต้องใส่คิวแอร์นะตรงนี้ อ่ะโอเคครับนี่ on อยู่นะครับเนี่ย ทำงานนะ 0.25 แล้วก็ 27 แต่พัดลมไม่หมุนนะครับ กระแสขึ้นนะครับแล้วก็ตัดไป เพราะว่าตัวนี้บอร์ดเขาน่าจะประกัน 5 ปีแล้วนะ3 ปีถึง5 ปีอยู่นะ โอเคอย่างน้อยก็น้ำยาไม่ขาด เสียงรีเลย์ตัดละ คงจะแจ้งประกันแหละท่าน นะ ก็อยู่ในประกันอยู่ เนื่องจากอยู่ในประกันอยู่ก็เดี๋ยว ต้องแจ้งให้ช่างบริษัทเข้ามาดำเนินการนะครับเช็คบอร์ดเช็คอะไรดูอีกทีนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับ สวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณการรับชมงานยังไงก็จากการดูวิเคราะห์ของช่างแมวกล่าวว่าก็น่าจะเป็นที่การระบายความร้อนไม่ดีนะครับก็เลยทำให้บอร์ดเสียหายนะครับ ไม่ต้องดูอะไรไกลดูจากสติ๊กเกอร์นี่ก็รู้แล้วนะครับเนี่ย ร้อนมากครับ ปกติมันต้องใสใหม่ๆไอ้นี่เหลืองแล้วครับ ตรงนี้นะครับแต่ตัวบนนี่ยังปิ๊งอยู่ตัวล่างนี่ ดูได้เลยสติ๊กเกอร์ธรรมดา โดนความร้อนสูง เอาละหวังว่าช่างแมวจะช่วยได้ครับ